สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนความสัมพันธ์ของการบวกก่อนนะคะ ความสัมพันธ์ของการบวกก็คือการนำเอาผลบวกมาลบกับตัวบวก มันก็จะได้เท่ากับตัวตั้งพอดีนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์การบวกนี้นะคะก็คือเก้าบวกด้วยห้าเท่ากับสิบสี่ ตัวตั้งคือเลขอะไรลูกอ่าถูกต้องค่ะคือเลขเก้าตัวบวกคือเลขห้าค่ะแล้วก็ผลบวกคือเลขอะไรคะสิบสี่ เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ มันเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกดังนั้นเราต้องเอาความสัมพันธ์ของการลบเข้ามาเกี่ยวข้องความสัมพันธ์ของการลบก็คือเอาผลผลบวกคือเท่าไหร่คะสิบสี่มาลบกับตัวบวกตัวบวกคือห้ามันก็จะได้เท่าไหร่คะมันก็จะได้เก้าเท่ากับตัวตั้งพอดีไหมคะเท่ากันพอดีนะคะ อ้าวเรามาดูตัวอย่างความสัมพันธ์ของการบวกนะคะอ่ามันจุประโยคสัญลักษณ์การบวกใช่ไหมคะสี่บวกด้วยเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่คะ อ่าสี่บวกด้วยเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ดนะคะทีนี้มันเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกแล้วก็ความสัมพันธ์ของการลบเข้ามาเกี่ยวข้องความสัมพันธ์การลบก็คือเอาอะไรลูกก็คือเอาผลบวกผลบวกคือเท่าไหร่คะก็คือสิบเอ็ด ลบกับตัวบวกก็คือเจ็ดมันก็จะได้เท่ากับตัวตั้งก็คือสี่ไหมคะเท่ากันพอดีใช่ไหมคะ อ่าต่อไปมาดูอันที่สองลูกประโยคสัญลักษณ์เขาให้มาแปดบวกด้วยแปดเท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับสิบหกนะคะ มันเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกแล้วก็ความสัมพันธ์ของการลบเข้ามาเกี่ยวข้องความสัมพันธ์ของการลบก็คือเอาผลบวกผลบวกก็คืออะไรคะสิบหก ลบกับตัวบวกตัวบวกคือเลขอะไรลูกคือเลขแปดใช่ไหมคะสิบหกลบด้วยแปดมันก็จะได้เท่าไหร่คะก็ได้แปดนะคะ อ่าดูอีกตัวอย่างหนึ่งลูกประโยคสัญลักษณ์การบวกหกบวกด้วยเจ็ด หกบวกด้วยเจ็ดได้เท่าไหร่คะ อ่าได้เท่ากับสิบสาม มันเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกแล้วก็ความสัมพันธ์ของการลบเข้ามาเกี่ยวข้องความสัมพันธ์การลบก็คือเอาผลบวกผลบวกคือเท่าไหร่คะสิบสามลบกับตัวบวกตัวบวกก็คือเจ็ด สิบสามลบเจ็ดก็ได้เท่าไหร่คะ อ่าก็ได้เท่ากับหกนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของการลบกันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ของการลบก็คือการนำเอาผลลบมาบวกกับตัวลบมันก็จะได้เท่ากับตัวตั้งพอดีนะคะอ่าเด็กๆสังเกตประโยคสัญลักษณ์ที่เขาให้มานะคะก็คืออะไรลูกก็คือสามลบด้วยสองเท่ากับหนึ่ง สาม คือตัวตั้ง สอง คือตัวลบ หนึ่ง คือผลลบ เนื่องจากมันเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ดังนั้นเราจึงเอาความสัมพันธ์ของการบวกเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสำคัญของการบวกก็คือเอาผลลบมาบวกกับตัวลบ มันก็จะได้เท่ากับตัวตั้งใช่ไหมคะ ผลลบคืออะไรคะ คือหนึ่ง ตัวลบคืออะไรคะ คือสอง อ่า ตัวตั้งคืออะไรคะ คือสามใช่ไหมคะ อ่า หนึ่งบวกด้วยสองเท่ากับสาม หรือมันเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกใช่ไหมคะ การบวกเราสามารถสลับที่กันการบวกได้นะคะ หรือสองบวกหนึ่งมันก็จะได้เท่ากับสามเหมือนกัน คำตอบก็จะเหมือนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของการลบนะคะ ประโยคสัญลักษณ์การลบเขาให้มาอันแรกก็คือ สิบสอง ลบด้วยหก สิบสอง คือตัวตั้ง หก คือตัวลบนะคะ สิบสอง ลบด้วยหก ได้เท่าไหร่คะ อ่า ก็คือได้อะไรลูก ได้หกนะคะ ทีนี้มันเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ แล้วก็เอาความสัมพันธ์ของการบวกเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์ของการบวกก็คืออะไรคะ ก็คือเอาผลลบ ผลลบคือเท่าไหร่ลูก ผลลบก็คือหก มาบวกกับตัวลบก็คือหก หกบวกหก ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้สิบสอง เท่ากับตัวตั้งพอดีไหมคะ เท่ากันพอดีนะคะ ต่อไปค่ะ สิบห้า ลบด้วยหก สิบห้า คือตัวตั้ง หก คือตัวลบ สิบห้า ลบหก ได้เท่าไหร่ลูก อ่ะ ก็คือได้เก้านะคะ มันเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ แล้วก็เอาความสัมพันธ์ของการบวกเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์ของการบวกก็คือเอาผลลบ ผลลบคือเท่าไหร่คะ คือเก้า บวกกับตัวลบ ตัวลบคือเท่าไหร่ลูก อ่ะ ก็คือหก เก้า บวกด้วยหก ก็ได้เท่าไหร่คะ ก็ได้สิบห้า เท่ากับตัวตั้งไหมคะ เท่ากันพอดีนะคะ ต่อไปค่ะ สิบสี่ ลบด้วยเก้า สิบสี่ คือตัวตั้ง เก้า คือตัวลบ สิบสี่ ลบเก้า ได้เท่าไหร่คะ อ่า ได้ห้าใช่ไหมคะ มันเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ เราก็เอาความสัมพันธ์ของการบวกเข้ามาเกี่ยวข้อง ความสัมพันธ์ของการบวกก็คือเอาผลลบ ผลลบคือเท่าไหร่คะ อ่า ก็คือห้า บวกกับตัวลบ ตัวลบคือเก้า ห้า บวกเก้า ได้เท่าไหร่ลูก อ่า ได้สิบสี่ เท่ากับตัวตั้งไหมคะ เท่ากันพอดีนะคะ วันนี้นะคะครูจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในสมุด แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสีเหลืองนะคะ อ่า เด็กๆเปิดสมุดขึ้นมาลูก ขั้นตอนแรกจะต้องทำไมคะ เขียนวันที่นะคะ เด็กๆก็เขียนวันที่ที่ตัวเองเรียนนะคะ เสร็จแล้วก็เขียนเลขไทย ศูนย์ถึงเก้า เลขอาราบิก ศูนย์ถึงเก้า แล้วก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนคำสั่ง จงหาคำตอบ เสร็จแล้วก็ให้เด็กๆลอกโจทย์ตามครูนะคะ หกข้อนะคะ อ่า เด็กๆลงมือลอกโจทย์ได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆลอกโจทย์เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาหาคำตอบกันนะลูกอ่าเด็กๆสังเกต ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก แล้วก็เอาความสัมพันธ์ของการลบเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายลบนั่นเองนะคะอ่าข้อที่หนึ่งดูหกบวก หกบวกตัวบวกหายไปเท่ากับแปด ครูบอกว่าถ้าเป็นบวกก็ให้เปลี่ยนเครื่องหมายเป็นลบใช่ไหมคะ การลบต้องเอาเลขมากตั้งใช่ไหมคะ ก็คือแปดลบด้วยหกได้เท่าไหร่ลูก อ่านับหกไปหนึ่งแปด หกแล้วอะไรคะเจ็ด แปด ได้เท่าไหร่คะ ได้สองอ่าเด็กๆก็ตอบสองเว้นไปหนึ่งช่องก็ตอบสองนะคะ เราลองมาเช็คคำตอบดูค่ะ หกบวกด้วยสองได้เท่ากับแปดไหมคะอ่าได้เท่ากับแปดพอดีนะคะ อ่าเด็กๆจำไว้นะลูกว่าดูที่เครื่องหมายเป็นหลัก ถ้าบวกก็เปลี่ยนเป็นลบ ถ้าลบก็เปลี่ยนเป็นบวกนะคะอ่าที่สำคัญเด็กๆต้องจำนะคะว่าถ้าหาตัวลบ เช่นข้อสามน่ะหาตัวลบไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะคะ ก็คือลบไปเลย เข้าใจไหมคะจำไว้ข้อเดียวค่ะว่าคือหาตัวลบไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมาย ถ้าหาตัวตั้งตัวบวกอะไรเงี้ยก็ก็ปกติเปลี่ยนเครื่องหมาย ยกเว้นหาตัวลบตัวเดียวไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก็คือลบกันไปเลยนะคะอ่าที่เหลือเด็กๆลองทำดูนะลูกไปถึงข้อหกนะคะ ลงมือทำค่ะ เด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ อ่าเฉลยมาแล้วค่ะ เด็กๆเปรียบเทียบกับเฉลยลองดูนะลูก ถูกต้องหรือไม่คะอ่าเด็กๆลองดูนะคะ ว่าถูกทุกข้อหรือเปล่านะคะ ถ้าเด็กๆถูกหมดแสดงว่าเด็กๆเข้าใจนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ถูกทุกข้อก็ไม่เป็นไรลูก แล้วก็ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเก่งขึ้นเองนะคะสำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ เราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ